ฉันนั้นอยากจะยืน อยากจะบอกให้เธอคนนั้นอยากยืนอยากยืนอยากยืนอยากอยู่ตรงหน้าเธอมันไม่ใช่พระเจ้าคนนั้นจงยืนอยู่ตรงนั้น เอ้ยในนามครับใน นาม ทุกคนก็คิดว่าในนี้จริงๆทำไมฉันต้องมาฟังเพลงของใครไม่รู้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 เลยฉันไม่เข้าใจ สวัสดีกันครั้งนะครับในช่อง Spider ไม่ใช่ Flip Gamer ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Flip Spider Gamer นะครับเวรกรรมไม่ไงช่องตัวเองจำไม่ได้เวรกรรม ครั้งนี้มาอยู่ในเกม เกมปะเกมไม่แหละช่างมันเถอะ เกมอะไรนะช่างมันเถอะครับผมนึกไม่ได้ครับอย่านึกอะไรเงี้ยเวรกรรม ที่ที่มีเห็ด ยูฮู ลงไปด้วยความเร็วเหนือเพียงนั้นไม่ใช่เลยไม่ใช่อยากจะบอกอยากจะบอกอยากบอกอยากจะบอก คือมาเล่นขำๆนะขำๆ ขำมากเลยอัดมันปรับ8 นาทีได้ เฮ้ย ผมไม่อยากรู้มากเลยว่าบางคนเขาแบบเล่นเกมนี้แบบ นะแบบอัดคลิปไป เล่นเกมไปแล้วก็ ตัดต่อไปเงี้ยทำคลิปหนึ่งอ่ะ ก็ทำกันได้ยังไง แล้วรู้สึกว่าหูฟังจะเสียอีกแล้ว แล้วเวลาหูฟังเสียทีไรเนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้ เยี่ยม ไอ้หูฟังกระจอกเฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ได้ยินกันอยู่หรือเปล่า ฉัน นั้นอยากยืนอยู่ตรงกลางนั้น ค่อยตัดต่ออีกทีนึงกันนะโคตรลำบากเลย ในฝากวันหนึ่งนั้นยิ่งยิ่งใหญ่ ฮ่อวิชาคิดอีเร็วโอ้ร่างทองใช่ไหมบอลก็ทองอะไรก็ทอง ยอด ไปแล้วจ้า ตึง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  ตึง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  ตึงตึงตึงฉันนั้นหายใจไม่ออกแม่งๆนะ เสียงแล้ววะ เฮโร่ ยิงรัวแม็กซิมัม เยี่ยม ไม่มีฮะ อยู่ด้านล่าง น้ำเสียดายแกผลครับยิงเล่นไปให้หมด เรามีเยอะ อุ้ยเจอเห็ดแล้วครับ ไงจ้าเห็ด เจอแผ่นป้าย ถ้ามันอะไรอะเสียงดังไปเบาไป เสียงแทรกก็ต้องขออภัยเป็นอย่างขั้นฝุดๆนะครับ ฝุดๆนี่หมายถึงความว่าไงฮะ ก็หมายความอย่างนั้นครับขออภัย วิ่งเร็วเนื้อแฝงเธอคนนั้นได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย ฉันเร็วนั้นเร็วยิ่งกว่าใคร มันได้ยินตัวอะไรสักอย่างอยู่มันนกเลย ฉันก็วิ่งหนีเลย ได้ยินเสียงนกจริงด้วยแฮะ หายไปแล้ว เดี๋ยวโดนปืนลูกซองอัดหน้าปืนพ่อบ้านใจกล้ารู้จักเปล่าแต่ว่า ไม่นะไม่นะไม่นะคุณบอลใจกล้ารู้จักเปล่าน้อง ตอนนี้ I am the Fat อยู่ เฮ้ยล่วง เฮ้ยไม่เห็นหนีหรอกจะมีไม่ไหนเข้ามาเจ้าหนี แต่ต้องเป็นไก่บินนี่ค่ะรู้จักไก่บินได้เปล่า แต่ต้องมาไก่บินได้ค่ะ โอ้ยเวรกรรมกระตุกก็กระตุกเว้น เร่งความเร็ว I am the Flash เอ้ย อย่าหวังเลยน้อง พี่เทพ เกินมนุษย์มานา เฮ้ย อุ้ยเกือบโดน ไม่เกือบแล้วโดนไปแล้ว อย่างกับลูกซอง ตัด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  จอมาดีจอมาดีจอมาดีมันมีอะไรบ้างเหมือนเห็นคนเลย ไหนวะโอ้ยเกือบตก ยิงแม่นมาก ตูมตายอะ เอาวะ เดี๋ยวไม่เจอเลย เดี๋ยวชนเลยอยู่ไหน เฮ้ยแม่นจริงๆ โคตรแม่น <laughs> ซิงนะจ้า หนูยิงไม่โดนเองนะครับ ไป เก็บของเพิ่มเติมเพิ่มพลังสปีด โคตรเทพอีกน้อย เฮ้ย ยังรอ อุ้ยสนใจใหม่อีกอะ Let it go Let it go Where to play to pro กันไปเทล เป็นอะไรชอบใกล้ใหม่ไม่เข้าใจ เฮ้ยไงคนป่ารู้จักข้าเปล่าข้าคือราชาโอกาก้า ไม่รู้จัก ออกเรื่องเลย ลงทุนมากเพื่อแปลงร่างเป็นไม้ มันเนียนเหลือเกิน ผ่านได้กี่ครับ แล้วก็เนียนต่อไปครับเนียนเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ย machine gun ไม่ทัน ชีวิตอะไรจะขนาดนี้ มี 11 คนเป็นพวกเราและ15 คนเป็นศัตรูเรางานมาแล้วตู ตายแน่ๆอย่างเงี้ย เฮ้ยมาไปกัน เฮ้ยเฮ้ยหนีก่อน skill ที่เราเก่งคือ skill หนี อย่าหวังฆ่าพี่ได้เลยน้อง พี่เทพเกิน มีอะไรเลย เอ๊ะก็ยิงนี่ทำไมฟะ ฟิว ก่อนนั้นลอยได้อยู่ไม่ขีดลิมิตจงบินขึ้นไป จงบินขึ้นไป จงบิน จงบินขึ้นไป ฉันนั้นอยากยืนอยู่ตรงนั้น จงกินน้ำไปให้ถึงเก็บเลย เขาก่อนจำแล้วเก็บได้ตั้งโอ้โหเป็นร้อยนะ เอ้ยเก่า โอ้ย เยี่ยม พังอีกแล้ว ฟุบฟุบฟุบตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกูดวงโฟยจริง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  ฟุบ มับ เฮ้ย เออ เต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 ขอดูเช็คหน่อยเช็คหน่อยครับ คือมันไม่ใช้ไม่ได้จริงด้วยแฮะ คือตรงไมค์ยังใช้ได้ครับแต่ตรงหูฟังใช้ไม่ได้ เดี๋ยวนะ ก็เดว ลองถามพี่เต้ยดูหน่อยดีไหมฮะ ไมค์หูฟังนี่มัน ใช้ได้หรือเปล่า เวอร์เกินไป ตูต้องมาตัดต่อต้องฟังครั้งเพราะไอ้หูฟังนี่มันใช้ไม่ได้เรื่อง มันก็ต้องอย่างนั้นยุ แล้ว เห็ดมันไม่มีได้ไงวะถามจริงนู่นเนี่ยเห็ด ข้าปัดเป่าเจ้าเอง ลุยไฟของข้า ร้อนแรงอยู่ไฟเยอะ ยังไม่ได้โยนเลย ไฟของข้าน่ะร้อนอะไรอะไรอย่าง จงจุดเป็นไฟ อีฝ่าใจจริงอะไรเงี้ย อ้าวเวรกรรมได้ไงครับฐานผมโอ้อย่ายิงข้า ตูดข้าไม่หมดแล้ว ตื่น เทพ จอมมันผู้ที่ยังยืนอยู่ตรงกลางของอดีตของตัวเอางานมานะครับ ไม่ นี่ไม่เล่นขำๆเลยไม่ใช่ เกมเข้าฐานครับ รับมือสำหรับไนท์อัลซ่าครับ เฮ้ย เข้ามาเว้ย มีของเราต้องการไหมเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดมีไหมจ้าเห็ด มีเห็ดไหม มีต้องการเห็ดเห็ดไว้ไม่ใช่กล่องเห็ด เห็ดเห็ดฉันอยู่ในการเห็ดของฉันไม่มีแรงเกิน เฮ้ยไม่มีเห็ด เห็ดมันหายากจังวะ แมว เดี๋ยวต้องวิ่งฆ่ากราฟิกใช่ไหมเฮ้ย เห็ดละเห็ดเห็ดเลย แล้วมาที่นี่ทำเพื่ออะไรฮะอ๋อมาเล่นมาเล่น มาเนี่ยมาเพื่อชนะ ทำไมหาเห็ดไม่เจอวะ โอ้โห เฮ้ยจุ เฮ้ยอะทำไมมันยิงไม่ออก ทำไมมันยิงไม่ออก เอ้ยยิงแบบแม็กซิมัมยิงไม่โดนสักนัดเลย <laughs> เออ กระตุก เฮ้อ จะเต้นโชว์ให้สักหน่อยไม่เอาเหรอ แต่มันตัดสองสามรอบนี่ไม่ชอบเลย เลือกเลือกเลือก ตึ๊ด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  เลือกเลือกเลือก ตึ๊ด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  โอ้ปวดคอ ปิดตูดก่อน มันเล่นทำอะไรนะนั่งรถเข็นนะฮะหรือปอกมะม่วง อันนี้ไม่มั่นใจ มันบอกให้ไปร้านพิซซ่าหรือตกบ่อแฮมเบอร์เกอร์เล่น อันนี้ไม่มั่นใจ โอ้ก็ไม่มั่นทุกอันนั่นแหละเอ้ย อย่างเงี้ยล่ะ ถ้าตีนี่จนแตกแล้วก็โหชาติหน้า แตกสิแตกสิ โอ้สุดยอด ก็ได้ครับผมนี้ อัปเกรดเป็นธนูครับสุดยอด ออกไฟเอ็ด คือมันให้เราค่ายนี่วะ ถ้าได้ยินเสียงการ์ตูนก็ขอโทษด้วยนะครับ น้องชายมันเปิดการ์ตูนฟังอยู่ ข้างๆเนี่ย มันให้เราแปลงร่าง โอ้ โคตรลงทุนเลย ว่า ดูดฟ้าพลังขั้นสุดยอด กินพลังขั้นสุดยอดอะไรก็สุดยอดไปหมดแล้วตอนนี้ กินน้ำดื่มขั้นสุดยอด กากเลือดตอนนี้เนี่ย คนถ้าเขากินมากเกินไปจริงมันก็น่า ตายไปเลย หาเรื่องเหรอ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  เดี๋ยวเราลงหาขยะ ไม่ได้อะไรเลย ตีข้างฟันไฟเงี้ยเหรอฮะเล่นคาราเต้เงี้ยเหรอ ฮะระบายสีเงี้ยเหรอ ฟาดพักเลี้ยวเหรอฮะไม่ใช่เด็กล้างจานน่ะ หรือตีป้ายแฮมเบอร์เกอร์บอกข้ามไม่ดีป่ะนี่ตีเลย ลาก่อนพี่น้อย อ้าว เอาใหม่ก็ได้ ลาก่อนพี่น้อย เฮ้ย ทำได้ด้วยน้อง เฮ้ย ว้าว แมว ฮะ เนียนเหลือเกินอันนี้ อ้าวหายไปแล้ว อ้าวหาย ปั๊บ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยไหน โอ้มกระเด็นเลยครับพี่น้อง ไว้ปากกระเบน ยิงแม่นจริงๆน้อย วับ อ้าวปวดคอ เออโอ้ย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 ไปละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
Apa? Oh, oke.
คิดกำลังนี่อยู่ครับกระโดดอยู่ เออ เบื่อ กระโดดเล่นนี่ครับ อยากใช้นี่มันตัวกระโดดมากกว่า วางผิดที่ โอ้ เอาหมดเวลาแล้วโอ้ เอ้ยพลังแอปเปิลมะละกอกล้วยต้มแป๊บนึงครับปูชาร์จ มาใช่คนใช่หรือไม่ เยี่ยม อ๋อ อ๋อ โอ้ กำลังกายครับ ทำอะไรของเราเนี่ยฮะ ถามเลยผมทำทำไมแค่อยากทำ เล่นบังโก้อยู่ เมา ปุ๊บ ปุ๊บ หยิบมาพอดีเป๊ะๆลอยไปเลยจ้ะ จงให้น้ากับขาในน้ำของเรา ได้ป่ามาเยี่ยม เอาเวรกรรมหมดเวลาแล้ว นั้นขอจบสำหรับคลิปนี้กันนะครับ บ๊ายบายผมไปนอนแล้ว บิวหล่อน